ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันหยุดแต่ว่าต้องมารวมพิธีเนาะค่ะเนาะเป็นวันครบรอบของพ่อหลวงเฮานะคะก็มารวมพิธีหลังจากรวมพิธีเสร็จเรียบร้อยแอดก็เลยสินำตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรม กับฮานอยของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าลงให้ท่านผู้ชมได้ นำไปพิจารณาสายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆติดภารกิจนะคะ เดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับท่านผู้ชมค่ะไปมือนำกันว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรมตัวใดของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าตัวใดนะคะมื้อนี้มีสายด่วนลาวพัฒนาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มีสายด่วนลาวพัฒนานะคะเจอกันสี่โมงแลงนะคะ เจอกันสี่โมงเย็นนะคะท่านผู้ชมค่ะไปเมืองตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเลยค่ะ ฮัลโหลพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า พ่อจ้ามื้อนี้มารวมพิธีก็เลยโทรหาพ่อสาย เมื่อคืนนี้บ่ได้โทรเมาตั้งแต่ นั่นนี่โน่นก็เลยหมู่บ้านนี่ฮานอยเขาเป็นจั่งใดพ่อ
บ้านนี่ตกไกล
<laughs> หมู่บ้านเขาตั้งสิบแปดมันว่า
สิบแปดกับปัน
กับกาชาด
กับกาชาด
เออพาด ในรอบในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
เพราะมันเข้ามาคักมาแน่แล้วมันก็เลยว่า
เออ ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา หลุดมันก็สิหลุดมือเดียวแล้วเนาะตามตามที่เราซ่อม
ต้องหา
หลุดมือเดียวแล้วมือมือนี้มันก็สิกลับขึ้นมาคือเก่า
อันนี้
มือนี้ก็สิกลับขึ้นมาคือเก่า อ่ะ เอาโอเคพ่อ
อ๋อคือมาซาเถอะวะ
พ่อเลข
เขารักมัน
เลขลักตัวใดพ่อ
สองสามสี่ห้าหก
สอง
เอาลูกชิ้นยายจอมหมดแล้ว
สาม สี่ห้าหก ตัวประกบ
ได้ยินว่ารวยติ
ตัวประกบเจ็ด
รวยบ่
แปด เก้าศูนย์หนึ่ง
พรุ่งนี้รวยสิไปเอา <laughs> ฟันหุ้นบ่
จ้า จับคู่ สองเจ็ด สองแปด
เอาร้อยเอาไปจับตอนไหนอีก
สองเก้า สองศูนย์
พี่พลอยไปไหน
นะ
สองหนึ่ง
อ่ะ พี่พลอยไปไหน
สามเจ็ด สามแปดสามเก้า สามศ
เดี๋ยวเดี๋ยว แมู่หนูมาขโมยกินข้าว
นย์ สามหนึ่ง
กินข้าว
เอ่อสี่เจ็ด สี่แปด
ป้าแล้วสิลืมคักลืมแน่แท้เรื่องเงินเงินทองเจ้าของ
สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
แม่หนูขอกินข้าวหน่อยนะ
ที่เป็นหนี้หยัง
จ้า ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า
ขายบ้านขายรถรถ
ห้าศูนย์
อย่าไปกินเนื้ออยู่หน้าพนมไพรพี่ออกร้อยนึง
ห้าหนึ่ง
อื
ฮะ
หกเจ็ด หกแปด
เขาสิยึดบ้านแล้วบ่
หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง
เอามืออื่นสิรวยนี่นะไปสหกรณ์นี่แม่เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
ชุดวินตัวใดพ่อจ๋า ตัวใดก็พ่อ
ชุดวินเก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสามหก
อู้จะกินอะไร
เจ็ด
เอาอยู่อำเภอขี่มอไซค์ใครไปล่ะ
สี่ ระวังเก้ากับสามนะพ่อเนาะ
ครับ
ระวังเก้ากับสาม ระวังเก้ากับสาม
อ๋อมันมีเงินหลาย
พ่อ ย้ำมันเล่าพัฒนาเน้นอีกอยู่บ่หรือจังใดหรือตัวเก่า
มื้ออื่นสิรวยบ่แม่นแท้
เน้นอีกก็ดอก
โอ้เน้นอีกอยู่แม่นบ่พ่อ
จับที่ตัวสามตัวน้ำ
โอ้โหชัดเจนแท้ เอาให้มันแล้วน้อยสักก่อนหนูจังสิโทรหาพ่อใหม่ค่ะซั่น
พี่
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พี่พี่มาร่วมพิธีในนามประชาชนทั่วไป
จ้า เอา ขออนุญาต ทบทวนตัวเลขก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า
ตักบาตรก็ได้
ขออนุญาตทบทวนตัวเลขฮานอยของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะ
มาวางพวงมาลัยมากอสมก็ได้
ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมมือนี้นะคะฮานอยนะคะ
ขายยังอีขายดูแต่จะได้เงินได้ทองอื่น
เอ่อเลขหลักสองสามสี่ห้าหกตัวประกบเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะขามไปจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดวิ่นเก้าสามหกเจ็ดสี่
โจรเขาเฮือนกับบ่รู้เรื่องตัวนี้
ตัวระว่างคือ เก้ากับสามเนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ
เออ ฆ่าและลืมข่มขืน
ฮานอยของ พ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ
อ้า
เอฟ ซี บอ
ครับเมื่อวานนี่ลบขึ้น
จ้า
ฆ่า เอส เอ อาร์
<laughs>
มื้อนี้จังเอาขึ้นมันบ่
โอ้
เออมื้อนี้
ไป
เจ้าคือเก่งแต่ว่าไปนู่น
เจ้าขึ้นเนาะพ่อเนาะ
มันบ่ไปบ่ได้พอ
ปวดหัว
งวดสองงวดดอก
จ้า
มันก็กลับเมื่อแท้ๆละ
มาแม่มาฆ่า
แมนแมนพ่อแมน
เมื่อวานนี่มันเป็นไปได้สู่แนวละอันใด
อ๋อหยุดก็
<laughs>
ก็ได้
บ่ได้หยุดโอ้
จ้าจ้า
เอามาดีๆก็มาวูบลง
เออ
แล้วก็ไปฟื้นขึ้นดีคือเก่านั่นละ
เพราะว่าให้ให้คนมาเฮ็ด
แมนแมนแมน
เล่าก็ฝากไว้น้ำนี่บ่ได้ที่บ่หลายตัวตัว
โอ้บ่เอาได้ได้พ่อได้
อืม
เล่าพัฒนาเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาบัดนี้ขี้ข้างใส่ละสิจังซั่น
โนเหลี่ยมเล่าพัฒนามาก่อน
ร้านที่ขายกับข้าวกับน้ำอยู่บ่บัดนี้
ลาวพัฒนา
ฮะ <laughs> เลิกโดนแล้วบ่
ลาวพัฒนาพ่อพรมเอาพ่อสิเน้นตัวใด
เน้นที่ตัวสามตัวนี่ดอกบ่ได้เน้นตัวอื่นดอก
แม่นแม่นต้องเอานั่นเอาก็สั่นก็เริ่มหน้าหนาวแหละช่วงฝนบ่ตก
โอ้บ่เอาเอาพ่อจัดมาเลยค่ะว่าซั่น
เอาสอง
เดี๋ยวเด้อพ่อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สี่
มันบ่ร้อนพร้อมนะ
เปิดบ่ทันได้เห็นของพ่ออยู่
เริ่มหน้าหนาวแล้วดี
พ่อพรมพ่อพรม
เอาเขากลับไปอยุธยาเลยค่ะ
อ่ะพ่อว่ามาเลย เน้นตัวใด
สองสี่เจ็ดสี่นี่ล่ะสี่ตัว
มีแห้งเนาะมีแห้งมีทุนติจังว่าไปแน่ตีเฮ็ด
สองสี่เจ็ดสี่บ่พ่อชุดสี่ตัว
ครับแต่ เจ็ดสี่สองสี่อีก
ชุดสี่ตัว
จะเอามาก่อนรถไม่ข่อยก่อน
เจ็ดสี่ สองสี่กับยังก็พ่อสองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่สองสี่
เจ็ดสี่สองสี่สองสี่เจ็ดสี่
นี่ละห้ามันมาหาบ่มา
อ้ืม
เป็นหยังชั่วโมงละห้าร้อยครับให้เศรษฐี
เออเลขสามตัวกับสี่สองสี่กับสี่เจ็ดสี่เนาะ
ครับ
เอา
นี่เท่านั้นนะมันไล่ตาเบ้าหลายดอก
ครับให้เศรษฐีบ่ยากเอามาเลยชั่วโมงละร้อยเอาห้าร้อย
แมนพอแมนเอา <laughs> ไล่ตาพวกเขาก็คือเก่าเนาะพ่อ
ครับ
เอาเอาอันนี้คือเพิ่มเติมเล่าวพัฒนาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้ เลขธูป เลขธูปที่ จุดเป็นนา
เออ อันนี้คือตัวเลขแนวทางเล่าวพัฒนาที่พ่อพมเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
ถือว่าต้นได้นะก็
ทะเบียนรถดูไหมเหรอเด้
สำหรับผู้ใดสีเมืองชุดเต็มกับอยู่ข้างนี้นี่คือชุดเต็มของเล่าวพัฒนากับเล่าวสามัคคีพร้อมเนาะพ่อเนาะ
โอ้ธูปมันคือสามสองแปดอยู่
ครับ
อย่าลืมว่าห้าน้อยของพ่อพมเดี๋ยวนี้เขาทั้งกาชาดเขาทั้งน้อยทั้งสีน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะหมู่บ้านเขาสองน้อย
เออรถดูสี่สี่ศูนย์ตรงไหนแม่
เขากาชาดกับเขายังก็พ่อ
เลข
พี่พี่
วี ไอ พี แค่นั้นนะคะนอกบุญนั้นจอยไปเลยเอาบ่เป็นอย่างเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่กับท่านผู้ชมค่ะ
สี่สี่ศูนย์
เอาพอสำหรับคลิปนี้ก็เอ่อขอ
เก่งมารูดตัวไหน
ขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขา จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
โอ้ ย
ครับ
บ่เปลืองเงิน
จ้าท่านผู้ชมคะหลังจากที่ตัวเลขแนวทางของพ่อพมผ่านไปแอดจะเอาตัวเลขแนวทางของ
แม่อันนี้บอกโอ้มีแต่เลขถูกเลย
เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าใส่ไปน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าก็เข้าดีคือกันเมื่อวานมันก็มาอยู่เด้ เมื่อวานก็มาอยู่เดี๋ยวแอดใจเมืองตัวเลขแนวทางไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
นี่เวลากล่องอยู่นี่จะเป็นหยังบ่นี่
เอาเมืองตัวเลขแนวทางไปน้ำกัน ใช่ละเราส่งมาแล้วบ่ อ่าโอเค เอา
เอาเขาพี่เปิดไลน์ได้อยู่บ่สิไปเบิ่งกล้อง
เอาส่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ เอ่อเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า
พี่แววนัดกับพี่แววอยู่บ่มื้ออื่น
ตัววงแดงแดงตัววงแดงแดง ตัววงแดงแดงนี่คือตัวเน้นตัวย้ำด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนตัวบ่วงก็มีสิทธิ์เขาได้คือกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม
เป็นหยัง
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ ให้พิจารณาคักๆนะคะ
ไปทางว่าหมายความว่าจั่งใดเขาสกล
อันนี้คือฮานอย ฮานอยของ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าแอด
หมายถึงว่าพี่ก็ไปหาเราอยู่พังโคนบ่แม่นบอกก็ไปนำกัน
แอดอัดนอกพื้นที่อาจสิบ่ชัดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเอาชัดแล้วบ่ท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
พี่ไปกับไผ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ